สวัสดีค่ะอยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะมื้อนี้เราก็มีภารกิจมากู้รถเกี่ยวตกสระนะคะ คันที่สองของวันนี้นะคะ เมื่อเช้าก็เสร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจ ตอนนี้เราก็ขับรถตามตูดรถวิน เลาะห้วยเลาะคลองเลาะหนองเลาะบึงไปแล้วพี่น้องดูดป่าดูดดงแล้ววันนี้ <laughs> ช่างอุ้ยพาดูดป่าดูดดง เราอยู่ที่จากจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ตะเลิดตะเลยมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตอนนี้ แต่โอ้โจโตโตโตแต่เรายังไม่เห็นหน้างานเลย รับงานกลางอากาศคือเก่า โอ้ ทางนี้น้ำหลายค่ะพี่น้อง บ้านเฮาน้ำบ่มีบ้านเพิ่นน้ำคือหลายแท้ท่วมเขาหมดเลย งาไม้ช่างอุ้ยงาไม้เอาเอาต้นยูคาโอ้ย อันตรายแต่โอ้ยจูจูมาหอดทางตันแล้วบัดนี้ไปไสต่อแล้วบัดนี้พี่น้องอย่าว่าให้รถวินขึ้นไปตั้งแต่สะพานนี่เถอะ <laughs> เป้าหมายเฮาจักอยู่ไสตอนนี้พี่น้องจะเขารอมาขากับบ่จักแต่เฮาอุ่นใจอยู่เฮามีคนป่ามานำ <laughs> คนป่าผมก็ยาวๆเฮ็ดเวียกหลายอยู่มีเวลาดูแลเจ้าของเนาะโอ้ยว่าสิซื้อตะไคร้เหลือนมาไว้ตัดให้ผัวย้านผัวให้ <laughs> ดีต่อไปเขาต้องไปเรียนสัตว์ตัดผมมาเนาะ
ดีมาก
เจ้าของยังบ่ได้ไปตัดอยู่ร้านเนาะ
แม่น
โอเคเดี๋ยวค่อยไปซื้อตะไคร้เหลือนมาไว้กายเขาตัดได้ดีบ่โอเค
อ่า
ป๊าดเขาทางนี้ยังหลายแท้เขานอนเบิดพี่น้อง เขานอนเบิดเลย นี่เขานอนเบิดเลย ตอนนี้เข้ามาหอดหน้างานแล้วนะคะ แต่ต้องเข้าไปข้างในอีกต้องเดินไป ตอนนี้วุ่นขับรถมาถึงหน้างานแล้วนะคะ รถวินก็จะจอด รถเทรลเลอร์จอดอยู่พูนแล้วก็สิย่างเขามา แต่ว่าวุ่นเอารถกระบะเข้ามา เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งหน้างาน ภารกิจนี้เป็นไงบ้าง ช่างอุ้ย โอ้เอียงกระเทเลเลยทุกคนโอ้
ดังแล้วดังแล้ว
ที่แรกว่าไทยใดช่างอุ้ยบ่บอกเนาะแล้วบ่บอกใดนี่บ่ฮู้ได้ว่าเป็นรถเจ้าอุ่นได้ว่าตองใดอุ่นว่า <laughs> โอ้บัดใดแท้ไปกู้แต่เขาใหญ่เขามากู้กับของติ
แล้วก็ว่าบ่มื้อคืนกะกะแช่บักบักหยังก็บักกันหยังเนี่ยอาตามันแช่อยู่แล้วเขาก็แช่ที่ตีสี่พุ่นเด้
เออ
ว่าอู้คือจังเดี๋ยววะ
เสียตอง
ก็ว่าสิเก็บงานต้นนี้ก็เลี้ยวแล้วครับ
ใส่เจ้ายางมาจั่งใด
นั่นดิ
มันไหลลงเลยบ่
เกี่ยวมาเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็สิเก็บเขาให้เขาหั่นล่ะ
จ้า
แล้วก็สิถอยแล้วก็มันมันเป็นมันเป็นน้ำไหลไหมทางน้ำไหมครับ
โอ้ทางน้ำ
มันก็สไลด์ลงมันก็
ไปเรื่อยๆเลย
แล้วก็น้ำเครื่องจะอยู่พุ่นได้รถมันก็ไหลไหลไป
เต อ๋อ
แต่ยอมรับว่ารถนั่งบนเบาะจนจมน้ำกับรถ
เต
เออ
เราบ่ยอมออกจากรถ
ก็เลยว่าถามว่าพี่โต๊ะตกรถบ่เขาอีถามถามเรากันในโต๊ะตกรถบ่เราว่าบ่ข่อยนั่งเนี่ยนี่
เออ
เออเขาย่านเราตกรถ
<laughs> จ้า โอ้ไทยกันเองตัวนี้โอ้ย ช่างอุ้ยบ่บอกเลยได้ ว่าขึ้นตัวพูดแล้วจวดก็มาเลย
โทรไปพี่เอ้ยลูกพี่อยู่ไสอยู่ราศีโอ้มาเนี่ยมาเนี่ย ตกสาว่ะ
<laughs> คันแมคโครเขามายากเนาะบ่มีปองมาเลย
แต่โหบ่จ้างดอกอิหยังก็บ่จ้าง แต่รถติดบัวก็ซื้อกันยังให้เราไปดึงให้
จ้า
อืม
รถวินกำลังเข้ามาพื้นที่ทางบ้านเขาเจ้าน้ำหลายเนาะ
มีน้ำท่วมเลยครับแถวนี้
เด้
มีน้ำท่วมเขามันเกิดสิประมาณนี้แหละครับ
โอ้ รถคอนเทนต์ <laughs>
ผู้สามร้อยได้
อ่านี่คือด่าสามร้อยไร่นี่ค่าเหล้าค่าเบียร์
เงี้ยเงี้ยก็คิดว่าอันสั่นล่ะ อยู่หกมือเจ็ดมือที่ว่าบ่ได้มาบุเราเคลียร์อยู่เด้อ
รถสไลด์ดีนะคะทุกคนที่ว่าคนขับมีสตินะคะ เสี่ยตองบอกว่า
ไปกับคอนเทนต์น้องน้องน้อง
สไลด์สไลด์อยู่หม้องตีเหล็กแล้วก็ไหลลงมาเลย
จ้างอุ้ยนะว่า
น้องอย่างเดียว ไปใส่กันจักจักไปเด้อ
<laughs>
รถเกี่ยวนะ เออเดี๋ยวจ้างมาขวบพี่อุ้ยไหม
ได้ยินแต่เสียงรถวินแต่ไม่รู้ว่ารถวินถึงไหนแล้ว
รัตนะ ตำบลไผ่กะตำบลพี่อุ้ยเออตำบล เงี้ยเหรอ
เราไว้มารอลุ้นนะคะพี่น้อง ว่าช่างอุ้ยเพิ่นสิใช้วิธีใดเอาขึ้นนะคะสิคือ
บ่ได้ บ่บ่ว่าแต่คน
หน้างานแรกบ่
บ่ได้อาบน้ำแต่ว่าสิล้างนะ
มาลุ้นกันต่อคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปนี้ save แบตไว้ก่อนเดี๋ยวแบตเบิดก่อนได้ลุ้นเนาะพี่น้องจั่งใดเราก็รู้แล้วว่าหน้างานเราเป็นจั่งใด
เมียเราสิฮอด
ไว้ลุ้นกันต่อสวัสดีค่ะ